อุ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อยู่ไหมครับเนี่ย โอ้อยู่อยู่อยู่ อยู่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  โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้ ใส่ไม่ใหญ่ครับ แต่ก็พอกินได้นะ ครับสวัสดี เอฟ ซี ท่านแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับอ่ะวันนี้อยู่กับทุ่งนานะครับผมข้าวกำลังเหลืองๆนะครับไปวันนี้จะพามาหากินแบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับแบบธรรมดาธรรมดาที่ใช้คันเบ็ดปักนะครับเดี๋ยวอะไรปัก ปลาปักกบ ปัก อะไรไปเรื่อยเปื่อยนะครับผมเพราะว่า วันนี้จะออกมา พาหาอยู่หากินแบบบ้านๆหาปลาตัวเล็กๆน้อยๆมั่งนะครับหา วัตถุดิบตามท้องไร่ท้องนามั่งนะครับตามท้องนามั่งนะครับผมไปเดี๋ยว ลุยงานกันครับผมไป เอ้ยเอา
นี่เอาธรรมดาพอ
อันนี้ปักไว้เลยกินปุ๊บติดปั๊บเลยเนี่ย อันนี้ก็
ดูพี่กูเอาเอามันอีกอะ
เดินทางมา
พี่กูใช้เบ็ดปักเดียว
ปักเบ็ดเอานะครับ เหยื่อเหยื่อ เรียบร้อยแน่เรียบร้อยแน่ ไปอย่าจับ เดี๋ยวลุงจะปัก นี่นะครับปักเบ็ดในรู นั่นแน่ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ วางงี้เลย เล่นแบบเท่ๆ ไป
นั่นรูนึงแล้วก็อันนี้ไข่มาอันนี้ใช่ไหมไข่
นี่ อันนี้ไข่
อันไหนไข่
อันนี้ไข่อันนี้ไข่ อันอันนี้อันนี้อันนี้น้ำโยกน้ำโยกมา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 ขอเบ็ด
น้ำโยก
เยอะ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 
หูยรีบ
เยอะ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  ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น เดี๋ยวลุงจะแย่ตรงนี้ เห็นไหมครับ จะจะเลยนะ นี่ จมูกเขาจะโผล่ขึ้นมา นั่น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  เห็นไหม แล้วไม่ยอมกินด้วยนะ ดื้อซะด้วย สุดท้ายก็ต้องปล่อยนะครับ นี่เอา เอาไว้อย่างเงี้ยเอา จะมีเสียงดูดไหม เราลุ้นกันนะครับผม นั่นมาละอ่ะดูด มาละไหล ไหลไปนะ ไหลไป เอา อยู่อยู่ ฮะ
ยิ้มหวานให้แก
ไอ้นู้นมันยิ้มหวานให้ไง สุดท้าย มันก็ขึ้นมาแล้ว <laughs> นี่ครับคันเบ็ดออมยวบ สายเอ็นตึงเปี้ย นี่ เรียบร้อยครับผมไปเก็บครับผมวันนี้ออกมาปักปลาแต่ดันเจอ น้องมหาปลาไหลนะครับผมไปเดี๋ยวลุยต่อ นี่ครับผม ก็ เกี่ยวเหยื่อ ลงมือครับ อ่ะดูดเฉย โอ้กล้องหนีเลย ขาย ต่อกันเลย หนึ่งยุค อ่ะดูดไปแล้ว ดูดไว้นะครับกินคามือนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับให้มันเห็นชัดๆก่อน เอาละ ไม่อยู่ เยอะเยอะไหมรู้เยอะไปเลยหมด น่าจะรู้แล้วมั้ง ดูเบ็ดไปแล้ว กินสองรอบอะไม่อยู่
ไปเดือ
ต้องส่งไว้
อีกแล้วเขามาเล่นกันเอา
กินแล้วไง อ้าวกิน กินไวแท้ คายครับ หลุดไปแล้วคายแล้ว หืม อ่ะกินอีกแล้ว <laughs> ทีนี้เอาเต็มที่ ส่งเต็มที่
เออวันนั้นแม่ก็ได้ตัวแค่นี้แหละ ตัวไม่ใหญ่
ส่งเต็มที่
ที่ตัวจะเล็กกว่านี้หน่อย
เอาละโดนละ โดนแล้วครับหมุนละ โดนแล้วครับหมุนหมุน หมุนหมุนเรียบร้อย ฮ่าอีกหนึ่งตัว แจ๋วครับ เอา กลืนด้วย
ตัวเท่ากับที่เราได้วันนั้นเลย
อืม กะว่าจะมาปักเบ็ด
ปักเบ็ด
มาปักปลาไหลซะแล้ว อันนี้ เซียน ของเรา เซียนล้วงตรงไหนมีรูแย่หมด มา จากที่เราหาปลาไหลแล้วก็เราก็มาลงปลาต่อนะครับ นี่นาข้าวสวยๆเลย ข้าวที่นี่จะเป็นก่อนนะครับนี่ ไปลุยต่อครับ โอ้ ขอ แบกๆหน่อยนะ นี่ สวยๆเลยนี่ครับตำแหน่งบางเดี๋ยวก็วางไว้ตรงนี้บ้างนะครับผมจุดนี้ อันนี้โดนครับโดนโดน นี่ นะครับปลาเกลือหนึ่งแต้มนะครับ อร่อยใส่แกง กลืนด้วย เดี๋ยวไว้ใหม่ครับ เรียบร้อยครับ อ้าวกินอีกแล้ว เฮ้ย มีตัวใหญ่ได้ยินตัวใหญ่ดิ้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 น ไหนไหนไหนตัวใหญ่ตรงไหน ไหนวะ ใช่ไหม นี่ปูไม่ใช่ไม่ใช่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ยืนดังตุ้ม ตรงไหนครับ โอ้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อยู่ไหมครับเนี่ย โอ้อยู่อยู่อยู่ อยู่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  โอ้โหโอ้โห โอ้โห นี่ ตัวใหญ่ครับมาแล้ว โอ้โห นี่ตัวใหญ่ดิ้นพอดีนะครับผมนี่ถือว่าโอเคนะ ฮันแน่ สองแต้ม นั่น ได้กับข้าวเลยครับสองแต้ม นั่นกินแล้วครับ นั่นนั่นนั่นอ้าวไปแล้ว หลุดไปแล้วครับหนึ่งตัว เนี่ยเดี๋ยวแต่เบ็ดโอเค จุดเดิมครับติดอีกแล้วเอ้าเอ้า เฮ้ยตัวสวยด้วย อืม สามแต้มตัวสวยด้วย อ้าวนี่อีกตัวนะครับ อ้าว ติดดีเลย นี่อีกตัวนึงครับผม <laughs> เพียบครับเพียบเพียบเพียบ วันนี้กับข้าวเต็มอิ่ม กับข้าวเบิดเยอะเลยวันนี้ ถือว่าสุดยอดสิครับ มันไม่เกิน ความสามารถของผมนะครับ <laughs> การหาปลาที่ อยู่ในนา ในแม่น้ำมันก็พอได้กินอยู่ หาอะไรก็พอได้อยู่นะครับผมไปต่อ นู่นอีกตัวนึงครับ ดึงดุมดุม ดึงดุมดุมเลย ใหญ่ไหมเอ่ยดุมดุม ดุม โอ้ ใส่ไม่ใหญ่ครับ แต่ก็พอกินได้นะ ไป ทางไปครับแคบครับ
นะครับผมผลงานของเราวันนี้ ถือว่าพอได้นะครับผมตัวอาจจะไม่ใหญ่มากแต่ก็พอกินนะครับหลายตัวเลย ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผมสวัสดีครับ